อันนี้คือขั้นตอนการนวด ตอนนี้กระบอกมีความร้อนแล้ว อย่างที่เคยบอกนะครับ คือ ถ่านพวกนี้แม้จะเราผสมแป้งมันไปแล้ว ถ้าไม่มีความร้อนกับความชื้น มันจะไม่เหนียวและไม่เป็นก้อนให้แน่นอนครับ เพราะฉะนั้นการนวด อันนี้คือกระบอกนวดนะครับ การนวดเนี่ยก็คือเพื่อให้หนึ่งแป้งกับ กับไป ตัวผงถ่านเนี่ย มันเข้าเป็นเนื้อเดียวกัน เขาเรียกว่าให้มันซึมซับกัน นะครับ ตัวนี้ผมนวดสองรอบนะครับ รอบที่หนึ่งก่อนไปเห็นไหมครับ มันยังร่วนๆอยู่ยัง ไม่มีความร้อนความเหนียวอะไรเลย ตอนนี้ทำยี่สิบห้ากิโลนะครับ เราจะทำกี่กิโลก็ได้นะครับ แล้วแต่เรา เพราะสัดส่วน ชัดเจนแล้วนะครับ เพราะว่าผมใช้ ถ่านหนึ่งส่วนให้ถ่าน เอาเงี้ยก็คือถ่านเท่าไหร่ก็ช่างนะครับ เสร็จสัดส่วนแป้งก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์ ของถ่าน นะครับ สัดส่วนแป้งคือ สิบเปอร์เซ็นต์ ของถ่าน เราจะทำกี่กิโลก็ช่าง แป้ง สิบเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมครับ พอนี่พอรอบสองเห็นไหมครับ เขาก็จะเริ่ม มีความเป็นเนื้อเดียวกัน มีความเกาะกัน แล้วก็ตอนนี้ก็ความร้อนก็เกิดขึ้นแล้วเห็นไหมครับ ก็จะเริ่ม เป็นเนื้อเดียวกันมากขึ้น รอบสองนะครับ ผสมก็จะประมาณแค่นี้ครับ สองรอบก็น่าจะพอแล้ว อันนี้รอบแรก ยังร่วนๆอยู่ ให้ดูต่อนะครับ อีกนิดนึง รอบสองนะครับ เดี๋ยวความเป็นเนื้อเดียวกันก็เพิ่มมากขึ้น เนี่ยนี่เริ่มก็เริ่มจะมีความเหนียว เนี่ยครับ ตามขอบๆเนี่ยก็คือมันโดนความร้อนแล้วมันจะมีความเหนียวเกิดขึ้น อันนี้สำหรับหัว หัวนวด หัวนวดผสมก็ จะประมาณนี้